2,000 years later.
โอ้สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะผมนะก็ได้มาตกปลาบนเรือนะทุกคนที่ ทะเลแถวๆทุ่งริ้นอีกแล้วนะทุกคนซึ่งวันนี้นะผมก็มาอยู่ตรงบริเวณ ตรงกลางของคลองนะทุกคนนี่เลย ซึ่งนั่นแหละ เรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะตกได้ปลาอะไรกันบ้างนะทุกคน โอเคไปงั้นเราเริ่มตกกันเลยดีกว่า อัดไปเรื่อยนะ ต่ำๆลงหน่อยก็ได้
ของกูไม่สั่นเหมือนไอตัวปลาตีนเมื่อกี้เหมือนเดิมเลย
มันน่าจะกินนิ่งอ่ะ ทุกคน มีอาการสั่นๆเล็กน้อย
ดูนะครับผมซูมให้นะครับ
คิดว่ามันคือปลาหรือว่ามันคือขยะใต้ทะเลวะทุกคน แต่ตอนนี้คือน้ำแรงมากเลย ปล่อยกินกุ้ง ไป
อ่ะถ่ายแล้ว
ทุกคน โอ้ยลืมอัดทุกคนเมื่อกี้ แบบ นี่คันเบ็ดพี่บอลนะทุกคน โอ้โหนี่ปลาอะไรวะเนี่ย
สำหรับปลาที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้ก็คือปลาหางควายนะทุกคน ซึ่งมีชื่อในวิทยาศาสตร์ว่า Platycephalus indicus นะทุกคน ซึ่งภาษาต่างประเทศก็จะเรียกว่า Bar-tail flathead นะทุกคน ซึ่งปลาชนิดนี้ก็จะมีหน้าตาที่คล้ายๆกับบาบูนะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นญาติกับบาบูแต่อย่างใดนะทุกคน ซึ่งวิธีการหากินของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆบาบูเลยก็คือหากินตามทรายกินพวกสัตว์เล็กๆไอประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนปลาตัวแรกของเราก็คือปลาหางควายนั่นเอง
ผมลองเช็คดูก่อนนะทุกคนว่ามันมีหนามหรือเปล่า เช็คเดียวนะ
มีเสียกเดียว
ไม่แน่ใจเหรอทุกคนว่าคือปลาอะไรนะแต่ว่าโอ้โห หน้าตา
หน้าตาโคตรปลาตีนนะ
<laughs> เหมือนปลาตีนตัวใหญ่อะทุกคน เดี๋ยวผมไม่เคยได้ปลาแบบนี้มาก่อนอะผมไม่แน่ใจว่าเขามีหนามหรือเปล่า
นั่นตรงท้องมันไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่ใช่หนาม
นั่นเป็นคีบปะ
ใช่นิ่มๆ ต้องระวังนะทุกคน
เห็นว่ามีซีกเดียวตรงนี้แหละ ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
โอเคปลานี้ไม่มีหนาม ดูจากหน้าตาและธรรมชาติเขาน่าจะอยู่ตามระนาบกับพื้นนะซึ่งก็น่าจะเป็นปลาที่หากินตามทรายนะทุกคน โอ้โห
โคตรน่ารักอะ
ทุกคนท้องหัวโคตรแบนนะทุกคน กระตุกเล็กน้อยไม่แน่ใจว่าเหยื่อหมดได้ยัง โอ้ยนิ่งเลย
เริ่มผิดปกติของเบ็ด เหมือนจะติดเลยนะครับจังหวะนี้
เห็นไหม สัมผัสได้นะทุกคนว่ามันมีตัวอุ้ยใช่ติด
มาแล้วครับตัวเล็กนะครับแต่ว่าโหด
นี่
แล้วก็ในช่วงที่เราอ่ะกำลังตกปลาแล้วทุกคนจู่ๆอ่ะก็มีสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะโผล่ขึ้นมาเฉยเลยนะทุกคนก็คือปลาโลมานั่นเองนะทุกคน ซึ่งผมก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะในคลองแบบนี้เนี่ยซึ่งผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าในคลองที่เป็นน้ำไหลแบบนี้มันจะมีโลมามาว่ายเล่นแบบนี้ด้วยโอเคงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยว่าโลมาจะเป็นยังไงนะ
ทุกคนเจอปลาโลมา เฮ้ยมันไม่โผล่ขึ้นมาเมื่อกี้โผล่ขึ้นมาโคตรเท่อะทุกคน
ปลาโลมา in Thailand นะครับทุก
แป๊บนึงบอลเดี๋ยวเป็ดควางก่อนถ่ายก่อน เฮ้ยนั่นไงตัวมาละ3ตัวเลย
เจ้า
เออ
อยู่เป็นฝูงไงได้ยินเสียงได้อีดอีดอีดอะไรเงี้ย
โคตรเท่ปลาโลมา ที่แบบนี้มีโลมาด้วยเหรอวะ
มันจะมากินเบ็ดเราไหมวะ
อย่าไปแย่มันก็พอโอ้นู่นไงขึ้นมาแล้ว
ทำไมวะ
ฮะ
ทำไมวะ
มัน
มันจะชนเรือ
มึงพาไหวเหรอโลมาตัวหนึ่ง ตัวเท่าคน เอ้ยมันไม่โผล่ขึ้นมาแล้ว
เสียดายจัด
เมื่อกี้แบบบินขึ้นมาเลยอะ
น่ารักจัด
เอ้ยมันไม่ขึ้นมาแล้วอะ
อยู่ด้วยเหรอวะแถวนี้
อยู่มันมีโลมา หลายที่เลย โอ้นู่นนู่นโผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้ยดูมันยิงน้ำดิ
มันตีน้ำไหมอ่ะ
ไม่มันยิงออกมาจากหัวมันเลยอะ
แล้ว ครับมาแล้วนะ
มาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับไม่รู้วาปลาอะไรนะแต่ว่าพาแรงมากเมื่อกี้
มาแล้วอีกตัวหนึ่ง่ คิดว่าน่าจะปลาหมอคางดำนะ
โอ้ยนู่นหมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว
โว้ยมาแล้วครับ
หมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว โอ้โหตัวเดิมเลยนี่หว่า
ปลาแสงอาทิตย์นะครับ
โอ้ไปเรื่อย
ติดแล้วนะครับตัวนี้
อุ้ย หนักจ้อตัวนี้ โอ้ยทำไมมันหนักจังวะ โอ้หมุนมาแล้วแสดงว่าใช่ เฮ้ย
มาแล้วนะครับ
ตัวเดิมไหม ปลามีหลัง
ปลาอะไรนี่
ปลาดุกทะเล
โอ้ยปลาดุกทะเลนะครับ
บอลระวังนะตัวนี้มันมีหนามอันตรายมาก
หนวดเยอะจัง ปลาดุกมันต้องมีหนวดทุกตัวเลยวะ
ฮะ มันแค่ปลาละแวกนี้แหละที่มีหนวดอ่ะ นี่ทุกคนเราได้นะปลาดุกทะเลทุกคนหรือว่า
หนวดมันเหมือนหอยทากดิ
<laughs> บ้านเราเขาเรียกว่าปลาบินหลังนั่นเองนะทุกคนนี่เลย ซึ่งอันตรายมากนะทุกคนปลาชนิดนี้แหละสังเกตว่าครีบของเขาใช่ไหมทุกคนนี่ มันจะมีหนามซ่อนอยู่นะซึ่งเราจะต้องหักก่อนนะทุกคน เพื่อความปลอดภัย โอเคทุกคนผมจะ บอลเอาผ้าสีเหลืองมาหน่อย ป้องกันมันดิ้นนะทุกคนเพราะว่าอันตรายมากปลาชนิดนี้เนี่ย ถึงหน้าตาเขาจะดูน่ารักก็ตาม
ใครโทรมา นี่เสียงตืดตืด
เราดูใหญ่โอ้นี่ไงเห็นชัดเลยความแหลมคม เห็นไหมทุกคนมันมีเงี้ยงด้วยนะตรงนี้ นี่เป็นแบบถ้าเข้าเนื้อเราแล้วจะดึงออกไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเป็นเงี้ยงที่ต้องผ่าตัดออกเท่านั้น ถ้ามันฝังลึกอะนะ โอเคทุกคนนี่ได้แล้วปลามีหลัง
2,000 years later.
ก็หลังจากที่เราตกมาตั้งนานนะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลามืดแล้วนะทุกคน ก็ประมาณช่วง6 โมงเย็นนะทุกคน ก็ใกล้จะ1 ทุ่มแล้วแหละ ก็แถวๆบ้านผมก็ถึงเวลาแล้วแหละที่แบบ พระอาทิตย์ตกดินนะ เราก็จะทำการเปิดไฟเขียวนะ เพื่อเป็นการล่อหมึกให้ขึ้นมานะทุกคน เพื่อที่เราจะได้ตักแล้วก็เอาไปทำเหยื่อ บวกกับเราจะเอาไปกินเองด้วยนะทุกคน นี่เลยนะ ก็จะเป็นไฟสีเขียวประมาณนี้นะ เพื่อที่เราจะล่อหมึกเองนะทุกคน
นี่นะครับ
เฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่ตัวอะไรนี่
อะไร ไหน
ใหญ่ๆนี่
ใบพัดเรือ
นี่
ไหน
เอาไปพัดเรือ
เออ
เงาเงา
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่นึกว่าอะไรนึกว่าปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกใหญ่
ดุ้งตามเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะรอตักเดี๋ยวเราจะรอตักเอ้ามันถือ ทุกคนตอนนี้คือเรากำลังทำปฏิบัติการตกหมึกอยู่นะ ค่อยๆบอลค่อยๆช้าๆค่อยๆลากกลับมาค่อยๆลากกลับมา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยโอ้ยไม่ทัน
นิดเดียวนิดเดียว ต่อ
หยิบตัวนั้นได้ปั๊บ อันนี้ตัวที่สองเอาตัวที่เอามาปั๊บ ระวังนะมันกัด โอเค
โอ้ตัวเยอะนี่
ครับ
นู่นอุ้ยเป็นฝูงเลย
เป็นฝูงเลยทุกคนเป็นฝูงเลยตอนนี้
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ค่อยๆดึงกลับมาค่อยๆดึงกลับมา ดึงกลับมาช้าๆดึงกลับมาช้าๆ
สวย
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเอ้ยอันนี้หมึกอะไรอุ้ยได้สองตัวแม่ลูกเลย
อุ้ย
สุดยอดมากอาโกนี้ แล้วหมึกอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
อันนี้ก็หมึกกินอยู่ไหมนี่อันนี้
ไม่อันนี้ปลาอันนี้ปลา ทุกคนไม่ต้องมีโยเราก็ตกหมึกได้โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรหนุกทุกคนวันนี้
หมึกครับหมึก เฮ้ยอย่างนี้ต้องเดี๋ยวกูเอาหมึกไปให้แม่ไปทำนั่นด้วย ทำของกิน
เนี่ยวุ่นวายมากเลยนะทุกคนซึ่งเรานะก็ตกทั้ง ปลาแล้วก็ตกไปทั้งหมึกด้วยนะทุกคนคือตอนนี้เราได้หมึกมา 4-5 ตัวนะ ไม่รู้ว่าคนดูเห็นหรือเปล่านะน่าจะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปตกหมึกให้ทุกคนดูกันแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้คือเราได้ปลาหมินหลังมานะทุกคนนี่ไซส์ก็ใช้ได้นะ
ปลาเป็นหลังไซส์ใหญ่อันนี้
จัดว่ากลางๆอันนี้มันยังมีใหญ่กว่านี้อีก นี่ทุกคนเอาน้ำออกแล้ว
มาแล้วมั้ย
ไม่ใช่ นี่ได้แล้วหนามออกทั้ง3จุด
โอเคเอา ใส่นี่ โย
แป๊บหนึ่งเราเอาตาเบ็ดออกก่อน หนุกมากใช่ไหมบอลวันนี้
อย่า
โคตรหนุก อุ้ย อุ้ย อัดแล้วใช่ไหม
อ่ะแล้ว
โอ้โหใหญ่ซะด้วยข้างปาน ทุกคนนี่ข้างปานได้อีกแล้ว ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคนตอนนี้
เวลานี้มีแต่สีเข็ดนะครับ
เวลาทองนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ปลาแบบกินดีมากๆดูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อุ้ยใหญ่มาก
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย กระเบนกระเบน
โอ้กระเบน บอกแล้วว่ากินนิ่งแน่เลย
มันระวังมีน้ำ
ตั้งไว้ตรงนี้ตั้งไว้ตรงนี้
ไม่เป็นไรมันเอาแบบฝั่งนั่น
ต้องตัดออกใช่ไหม
ใช่ต้องตัด ระวังนะอันตรายมาก กาเบน
เพราะงั้นเราโชคดี
โอ้ยสองน้ำซะด้วย
ตายละ
นี่ทุกคน ปลาจ้องม่องนะทุกคนนี่เลยโอ้ มันคือปลากระเบนนั่นแหละทุกคนนี่เป็นปลากระเบนนะซึ่งภาษาใต้บ้านเราเขาจะเรียกว่าปลาจ้องม่องนะทุกคน นี่เลย อันนี้นะทุกคนคาดว่าคิดว่านะน่าจะเป็นรูปอดของเขานะน่าจะเป็นแบบรูปอดรูคีบประมาณนั้นนะ นี่แล้วก็หางเขาผมก็ได้ตัดหนามออกไปแล้วนะซึ่งอันตรายมากหางของเขาเนี่ยมันจะมีหนามอยู่นะ2จุดบางชนิดก็มีจุดเดียวนะ นี่เดี๋ยวผมจะหงายท้องให้ดูนี่เห็นไหมมีหน้าตาด้วยนี่
มันยิ้มนะครับ
<coughs> ไม่ได้ยิ้ม โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะ ใส่ถุงเลยนะ เอามาเอาถุงมาเลย
ตายแล้ว
เนี่ยทุกคนตอนนี้คือผมตกเพลินเกินนะทุกคนนี่ลืมอัดไปนะ
เยอะเลยนะครับ
โคตรเยอะได้แต่ว่ายังมีอีกหลายหลายตัวมากที่ผมตกได้ไม่ว่าจะเป็นหมึกแล้วก็ปลากระเบนอะไรต่างๆนะแต่ปลากระเบนเหมือนว่าจะถ่ายไปแล้วนี่เลยนะทุกคน อันนี้ ปลาเห็ดโคนทุกคน แต่ที่เรียกไม่เหมือนนะบางที่เรียกปลาโมหลอดบางที่เรียกปลาเห็ดโคน บางที่เรียกปลาโป่งหินเหล็กไฟ อันนั้นไม่เกี่ยวทุกคนนี่ แล้วก็ปลาหนามเหมือนกับปลาดุกนะทุกคนแค่ว่าเอ๊ะเหมือนปลากดเลย เหมือนปลากดนะ นี่ส่วนมากก็จะเป็นปลานี้นะทุกคนเยอะมากๆเลยเนี่ยไอปลาหนามตัวนี้นะเยอะมากๆนี่แล้วก็ไอตัวที่ร้องๆเมื่อกี้นะทุกคน นี่ ที่กำลังร้องๆอยู่นะทุกคนคือตัวนี้เอง นี่ อันตรายตอนนี้มันไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ว่าเจ็บนะทุกคนเจ็บมากหนามที่หลังมันเนี่ย คมมากๆนี่ ซึ่งเราก็จะเอาไปใส่ในที่ใส่ปลาของเรานะทุกคนโอเค
ซึ่งในช่วงนี้นะทุกคนเรานะก็ได้ตกปลาเพลินเกินนะจนเราอ่ะไม่ได้อัดคลิปเลยนะ ซึ่งก็นั่นแหละเราก็ตกมาสักพักแล้วก็ปลาก็เริ่มไม่กินดังนั้นเราก็จะกลับบ้านนะทุกคน แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ถ่ายฉากต่างๆมาให้นะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าผมก็จะมาตกเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็ผมนะคิดว่าอนาคตผมคงจะพัฒนาแล้วก็อัปเกรดวัสดุอุปกรณ์ในการทำกล้องให้ดีกว่านี้นะ ก็ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะทุกคนก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะทุกคน ผมก็หวังว่านะรอบหน้าคลิปของเราก็จะมีคุณภาพมากกว่านี้นะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะที่แบบมารับชมคลิปนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย